พูดถึงการดูแลตัวเองการทำงานอ่ะพี่หลายๆคนบอกว่าพี่หญิงพี่น้ำเป็นคนทำงานหนักมากแฟนคลับเขาบอกว่าติดตามมาตลอดแล้วเห็นว่าทำงานหนักแบบนี้แบ่งเวลายังไงพี่หรือว่าดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเขาถามมาเขาอยากรู้ตรงนี้
ม อืม
ค่ะ ก็ยิ่งช่วงนี้อะความจริงพี่เองตั้งแต่รับตำแหน่งมาหรือแม้แต่ตอนที่โดนยึดอำนาจก็ทำงานอยู่ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าพอเดินเส้นทางสายการเมืองแล้วเนี่ย
อืม
ทุกวันก็คือการทำงาน ลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชนไปรับฟังปัญหาของพวกเขา ยิ่งพอได้รับตำแหน่งมาแล้วเนี่ย ก็คือเราก็ทำเดินหน้าทั้งงานสภาแล้วก็งานพื้นที่นะคะ ไปด้วยกัน พี่เองก็จะ เป็น คล้ายๆว่าเป็นโค้ชให้น้องๆเหมือนกันว่าเวลาอยู่ที่สภาเนี่ยเราดูเรื่องอะไรบ้าง เราต้องสนใจอย่าง ก็คือเป็นงานหลักของเราที่จะต้อง ติดตามการอภิปรายของสสท่านอื่นด้วย รวมถึงการอภิปรายด้วยที่มันคือความสำคัญ แล้วก็งานพื้นที่ที่เราเป็นสสเขตกันทั้งคู่เลยด้วยนะคะ มันก็ทำให้เราต้องทำงานหนักขึ้นกว่าคนอื่นด้วย และยิ่งมาในปัจจุบันนี้ ก็คือได้รับตำแหน่งสำคัญที่ทางพรรคได้มอบหมายให้ด้วยนะคะ ก็คือประชุมเนี่ย 5 วันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้ามีเสาร์อาทิตย์ไม่ติดประชุมอะไรก็คือลงพื้นที่เต็มๆเลย ก็ถือว่าเป็นความท้าทายของเรา แต่ก็เป็นความที่เรารู้สึกสนุก แล้วก็เต็มที่กับมัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยค่ะ ค่ะ
อืม เวลา
ดูไปแล้วก็ยิ้มตาม
อืม แล้วพี่น้ำล่ะครับพี่น้ำ
พี่น้ำนะครับ
ค่ะของน้ำเหมือนที่พี่อิ่มพูดเลยคือด้วยความที่เราเป็นสสเขตคือพรรคเพื่อไทยรอบนี้เป็นสสเขต 100% เพราะฉะนั้นการทำงานมันหนักขึ้น2เท่าเพราะเราต้องดูแลทั้งประชาชนในเขตพื้นที่เราด้วยแล้วก็ต้องทำงาน ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติในรัฐสภาด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาพักเนี่ยจริงๆก็แทบไม่ค่อยมีเลยนะคะเพราะว่าเราเองตอนที่อยู่ในสภาก็ต้องทำหน้าที่ดูทั้งการอภิปรายมอนิเตอร์หรือเตรียมอภิปรายของเราเองด้วยเหมือนกันแล้วก็ยังมีงานกรรมาธิการงานในส่วนอื่นๆที่ต้องทำตลอดในช่วงสัปดาห์ที่มีการประชุม ในส่วนของงานพรรคเพื่อไทยเองก็อย่างที่พี่อิ่มเรียนไปว่ามีก็จะพรรคเองก็เปิดโอกาสให้เราทำงานมาตลอดอย่างน้ำเองสสสมัยแรกแต่ว่า เป็นตอนนั้นเป็นสสได้แค่ประมาณ2เดือนจริงๆพรรคใหญ่เนี่ย ด้วยความที่พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่มีสสที่หลากหลายมีประสบการณ์เยอะมากแต่ก็ยังให้พื้นที่สำหรับคนทุกๆวัยได้ทำงานเหมือนกันน้ำเองก็เป็นหนึ่งคนหนึ่งในนั้นที่ได้รับโอกาสจากพรรคมาตลอดก็เลยได้ทำงานให้พรรคในหลายหลายส่วนนอกจากสภาก็ต้องทำให้พรรคด้วย แล้วก็ยังพอกลับพื้นที่ก็จะมีงานพื้นที่ต้องไปดูแลประชาชนต้องไปรับฟังปัญหาต่างๆเพื่อจะเอามาหารือในสภามาผลักดันต่อในสภาเพราะฉะนั้นจริงๆ7วันเนี่ย ทำงานทุกวันแทบทุกวันแม้กระทั่งจริงๆยิ่งเป็นสสเขตอะค่ะเวลาตอนกลางคืนปกติคนอื่นพักบางทีพี่น้องประชาชนมีเรื่องต้องร้องเรียนหรือว่ามีปัญหาเร่งด่วนก็สามารถจะติดต่อเราได้ตลอดเพราะฉะนั้นก็เลยพยายามที่จะสนุกกับการทำงานให้มากที่สุดจะได้รู้สึกว่าที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่งานที่ หนักแต่เราเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขที่ได้ดูแลประชาชนอะไรเงี้ย ถ้าแบ่งเวลาบ้างอาจจะตอนนี้น้ำเรียนปริญญาตรีอีกใบหนึ่งอะค่ะเป็นภาคบัณฑิตของที่มหาลัยธรรมศาสตร์อาจจะ
โอ้ ค่ะ
อืม
คณะอะไรคะพี่น้ำ
นิติศาสตร์ค่ะพอดีเรียนเสริม
อ๋อ
อ
จริงๆตอนแรกืใกล้จบแล้วแต่พอเป็นสสกลายเป็นเวลา
ม
<laughs> จัดสรรเวลาค่อนข้างยากนิดนึงแต่ก็จะมีอันนี้ที่เราค่อนข้างจะกังวลว่าอาจจะต้องแบ่งเวลาเพื่อจะให้จบตามไทม์ไลน์ที่เราวางไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องอื่นๆก็บริหารจัดการตามความเหมาะสมแบ่งงานในสภางานที่พักงานในพื้นที่ทั่วไปค่ะเรื่องของส่วนตัวก็อาจจะน้อยลงบ้างแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ากระทบอะไรมากค่ะ